สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ วันนี้เราจะมาตำน้ำพริกกะปิใส่มะดันกันนะคะ ก็เราก็จะมีมะดันค่ะ ได้มาใหม่ๆสดๆเลยนะคะ ตอนนี้มะนาวเริ่มจะแพงกะปิค่ะ มีกระเทียมกับพริกขี้หนูสวนนะคะ ก็มีน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วเราเริ่มโขลกน้ำพริกกะปิใส่ อันนี้เราเลยนะคะ ค่ะ แล้วเรามาโขลกกระเทียม กระเทียมใส่มากใส่น้อยตามใจชอบเลยนะคะ บางท่านก็ไม่ค่อยชอบกระเทียมเยอะเท่าไหร่เนาะ ค่ะกะปิค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้จะโขลกเยอะหน่อย เราโขลกกะปิกับกระเทียมก่อนนะคะ โขลกให้เข้ากันเลยค่ะกระเทียมกับกะปิเข้ากันแล้วนะคะ แล้วเรามาใส่ มาใส่มะดันเลยนะคะ ฝานลึง ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากๆก็ใส่เยอะได้นะคะ แล้วเราจะตำออกรสชาติเปรี้ยวหวาน เค็มนิดหน่อยวันนี้เราจะใส่สองลูก ความเปรี้ยวของเขามันก็จะเปรี้ยวกลมกล่อมกว่ามะนาวนะคะ ใส่อีกลูกหนึ่ง ฝานไปก็น้ำตาน้ำลายก็จะชุ่มๆหน่อยนะคะคุณผู้ชม มีลูกแก่ด้วย ลูกแก่เขาก็จะอร่อย ค่ะโขลกต่อเลยค่ะ ระวังน้ำจะกระเด็นใส่ตานะคะ เขาจะมีน้ำในตัวเยอะนะคะมะดัน อันนี้เราก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ใส่พริกขี้หนูลงไปแล้วค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้เราก็มาปรุงรสชาติกันเลยนะคะ ก็จะใส่ น้ำตาลปี๊บค่ะ เราชอบหวานมากหวานน้อย ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่ไปประมาณนี้ ใส่น้ำปลาค่ะ เรายังไม่ต้องใส่เยอะนะคะน้ำปลา เพราะว่ากะปิมันอาจจะเค็มนะคะ แต่บางยี่ห้อก็ ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ ขอเติมน้ำสุกลงไปหน่อยนะคะ เพราะมันจะเข้มข้นเกินไป ค่ะเดี๋ยวเรามาชิมนะคะ อืมรสชาติพอดีเลยค่ะ เรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ น่าอร่อยมากเลย แล้วเราจะได้รสชาติ เวลาเราเคี้ยวโดนมะดันนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็แต่งด้วยพริกขี้หนูของเราแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะกะปิใส่มะดันของเราค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับผักต้มนะคะ ผักสดผักต้มค่ะ ก็หน้าตาน้ำพริกกะปิใส่มะดันของเรานะคะ เรามาเสิร์ฟพร้อมคู่กับผักนะ ผักเรามีหลายอย่างเลยนะคะ ก็จะมีหน่อไม้ค่ะ เออแตงกวา มะเขือ ก็มีกระเจี๊ยบต้ม แล้วก็มีน้ำเต้าลูกเล็กต้มด้วยนะคะ ถ้าก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ ที่กดติดตามให้นะคะ กับช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดค่ะ ขอขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม แล้วพบกับคลิปใหม่ของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ